Test test 1 2 3 mic test mic test ไมค์ดังปกติดี งั้นก็เริ่มรีวิวกันได้ demo เกมวันนี้ชื่อว่า Prison Escape Simulator ก็ตามชื่อนะครับ เป็นการจำลองการแหกคุก เริ่มจากดูตั้งค่ากันก่อนเลย มีหน้าเดียวเนี่ยแหละ ไม่มีแยกหัวข้อให้ ก็ Quality ก็จะเป็นคุณภาพของกราฟิก Resolution เป็นความละเอียดจอได้ต่ำสุด 640 x 480 นะ สูงสุดก็เท่าจอตัวเองที่มี Display Type ก็โหมดหน้าจอเกมมี Windows กับ Full Screen แค่ 2 แบบ เปิดปิด VSync ได้ ถ้าปิด VSync ก็จะปรับล็อก FPS ได้ตั้งแต่ 30 จนถึง 240 เท่าหน้าจอ Max ของเราแหละมั้ง ส่วนภาษาก็ตามที่เห็น หลักๆก็ฝั่งยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีจีนนั่นแหละ เสียงก็ปรับข้างล่าง แยก 3 ประเภทตามปกติ เสียงหลัก เสียงเพลง แล้วก็เอฟเฟกต์ ปรับความเร็วเมาส์ได้ แล้วก็ปรับ FOV ความกว้างของมุมมอง เริ่มเกมมาก็จะมีtutorial สอนอย่างละเอียดแล้วนะว่ากดปุ่มไหนทำอะไร แล้วต้องทำยังไงเป็นขั้นตอนไป ก็ทำตามไปก่อน แล้วพอจบ tutorial เนี่ย ทีนี้ก็ได้เวลาขุดพื้นหนีของจริงละ Gameplay ของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เปิดพรม หยิบอุปกรณ์ ขุดพื้น เจออะไรก็หยิบออกมาให้หมด แล้วก็ไปโยนไว้บนโต๊ะ ปิดหลุมไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็น เคลียร์ดิน ที่ขุดออกมาไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็น อ๋ออย่าลืมซ่อนอุปกรณ์ไว้ใต้เตียงด้วย เสร็จแล้วก็ ขอเรียกผู้คุมมา ผู้คุมจะมารับซื้อของที่เราขุดมาได้ โดยจ่ายเป็นทิชชู่ เราสามารถเจรจาขอราคาเพิ่มได้ แต่ถ้าไม่สำเร็จ ผู้คุมก็จะจ่ายเราน้อยลง ซึ่งทิชชู่ก็เอาไปซื้อของอัปเกรดต่างๆ ได้ รวมทั้งฟื้นพลังงานเพื่อขุดต่อด้วย การอัปเกรดก็จะมีเพิ่มความจุกระเป๋าทำให้ไม่ต้องขึ้นมาส่งของบ่อยๆตอนขุด เพิ่มความแรงในการขุดต่อครั้งที่จิ้มลงไป เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่ม stamina สูงสุดทำให้ขุดได้นานขึ้น ซึ่งการซื้ออัปเกรดมีเวลาจำกัดนะ เพราะว่ายามจะกลับมาเร็ว ให้รีบซื้อรีบกลับเข้าห้องขังก่อนที่จะถูกจับได้ว่าเราไม่อยู่ในห้องขัง ให้เราทำตาม quest ก็คือ task list ขวาบนไปเรื่อยๆ ตามลำดับนะ บนลงล่าง ไม่สามารถข้ามขั้นได้ อันนี้ย้ำนะ ต้องทำตามลำดับ ไม่งั้นมันจะไม่นับว่าทำเสร็จ ทำให้เสียเวลาต้องทำใหม่ ในตัว demo นี้ก็คือขุดเจอหลุมศพนี่แล้วก็กดออกไปก็เป็นอันจบ demo ไม่มีอะไรต่อแล้ว สั้นๆ ในตัวเต็มก็จะมีการตกแต่งคุก มีด่านต่อจากนี้ มีอะไรเพิ่ม แล้วก็มีของเพิ่ม ก็ใครสนใจก็สามารถซื้อได้เลย ตอนนี้เกมออกแล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และสำหรับใครที่สงสัยว่าถ้าเราไม่เก็บหลักฐานให้เรียบร้อย อย่างเช่นไม่ปิดพรม ไม่ทิ้งกองดิน หรือว่าไม่เก็บอุปกรณ์ขุดแล้วยามมาเจอจะเป็นยังไง ก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วถ้ายามเจอเราเนี่ย แปลว่าเราจะต้องขุดใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ศูนย์นะครับ ซึ่ง energy เราไม่ฟื้นคืนมา แล้วเวลาก็ไม่ย้อนให้ด้วย แปลว่าเราต้องเสียเวลาเพิ่มขึ้น หรือถ้าเราไม่กลับไปอยู่ในห้องขังก่อนที่ยามจะกลับมา เราก็จะโดนจับ แล้วก็รีเซ็ตหลุมที่ขุดเหมือนกัน อ๋อ เราไม่ต้องห่วงว่าลงไปลึกแล้วจะขึ้นไม่ได้นะ เพราะเกมนี้มีเชือกให้ เราสามารถปีนเชือกขึ้นมาจากหลุมได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าขุดลงไปลึกแล้วขึ้นไม่ได้ โอเค มาเรื่องที่จะบ่นบ้าง เกมนี้เนี่ย การขุดคือการคลิก 1 ครั้งต่อ 1 ขุด เราไม่สามารถกดค้างได้ เนี่ย มันไม่ไป เราต้องกดคลิกไปเรื่อยๆ เพื่อขุด มันทำให้เมื่อยนิ้วมากเลย แล้วอีกเรื่องก็คือฟิสิกส์แรงโน้มถ่วงของเกมนี้ สมมติเนี่ยผมกดเดินธรรมดาเห็นป่ะ มันจะพยายามไถขึ้นเนิน ไถลงเนิน แค่เนินนิดๆหน่อยๆ หลุมที่ขุดมันก็ขึ้นลง จนกระทั่งแบบ เดินแล้วเด้งขึ้นเด้งลง มึนหัวเอาได้ง่ายๆ แต่นอกจาก2เรื่องนี้ก็ไม่เห็นบั๊กหรืออะไรผิดพลาดที่น่าหงุดหงิดนะ สามารถเล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรง ก็มีสั้นๆเท่านี้กับ Prison Escape Simulator เวอร์ชัน demo มันไม่ได้มีอะไรเยอะ หวังว่าเวอร์ชันเต็มน่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ ใครสนใจสามารถไปโหลด demo หรือว่าซื้อเกมเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ได้เลยนะ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ ไปละ